AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะพัดเองค่ะแหมวันนี้มีข่าวที่แบบว่าต้องตาโตหูผึ่งเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ ทันครับ ใช่เลยครับ ข่าววันนี้เนี่ยผมว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกกันนิดนึงนะครับ
อะไรกันคะเนี่ย หรือว่ามีดาราคนไหนประกาศแต่งงานกับหุ่นยนต์เหรอคะ
โอ้โห นั่นก็เกินไปครับ แต่ก็เกือบๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกัน รัฐบาลไทยครับกำลังจะทุ่มเงินก้อนใหญ่มาก
อืม ก้อนใหญ่แค่ไหนคะ
25,000 ล้านบาทครับ
ฮะ25,000 ล้านบาท โห สุดยอด เอาไปทำอะไรคะเนี่ยงบขนาดนี้
เอาไปใช้ปั้นสมองกล หรือ AI ให้พวกเราชาวไทยได้ใช้กันนี่แหละครับ เป็นการลงทุนครั้งใหญ่เลยนะ ผ่านทางบอร์ด AI แห่งชาตินะครับ
บอร์ด AI แห่งชาติ
ใช่ครับ เราไม่ใช่แค่งบนะ ยังจะสร้างศูนย์ AI โดยเฉพาะเลย
ศูนย์ AI
ครับ ศูนย์เชี่ยวชาญ AI เลยตั้ง9 แห่งทั่วประเทศ
เฮ้ย9แห่งนี่มันหักมุมยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะคะเนี่ย แบบนี้ต้องขอเจาะลึกด่วนๆเลยค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่คะเนี่ย
ได้เลยครับ มาเจาะกัน คือจริง ๆ ประเทศไทยเรามีแผนเรื่อง AI อยู่แล้วนะ
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ ชื่อเต็มๆ ก็คือแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อพัฒนาประเทศไทย พศ 2565-2570 นะครับ ซึ่งก็มีคณะกรรมการขับเคลื่อนเนี่ย หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าบอร์ด AI แห่งชาตินี่แหละครับ คอยดูแลอยู่
อ๋อ แผนเดิมที่ตั้งเป้าใหญ่ ๆ ไว้เหมือนกันนี่เอง ที่ว่าจะสร้าง Ecosystem AI ให้ครบวงจร แล้วก็เหมือนจะตั้งเป้าสร้างคนไว้ 30,000 คนประมาณนั้นใช่ไหมคะ ภายในปี 70
ถูกต้องครับ อันนั้นคือแผนเดิมแต่ว่าการประชุมล่าสุดนี่แหละครับ ที่มันน่าสนใจมาก คือการประชุมบอร์ด AI แห่งชาติครั้งที่ 2 เมื่อ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
มีมติสำคัญออกมา 4 เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ
สี่เรื่อง หูงั้นต้องเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ คืออะไรคะ
เรื่องแรกก็เรื่องเงินนี่แหละครับ ที่บอกไปตอนต้น คือเขาทุ่มงบก้อนใหญ่เลย 25,000 ล้านบาทสำหรับปีงบประมาณ 2569
ปีหน้าเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือรับทราบกรอบงบนี้ทั้งในแผนนอกแผน เอามาขับเคลื่อน AI เต็มที่ทุกมิติเลย เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนรัฐบาลจัดงบก้อนใหญ่ ซื้อสมองกลอัจฉริยะมาช่วยงานทุกกระทรวงเลยครับ
โห 25,000 ล้าน อลังการมากค่ะ แล้วจะทำยังไงคะ รัฐทำเองหมดเลยเหรอ
นั่นแหละครับ คือเรื่องที่ 2 เลย เขาจะตั้งสิ่งที่เรียกว่าคอนซอร์เตียมหรือกลุ่มภาคีเครือข่าย
คอนซอร์เตียม คือยังไงนะคะ
คือจะไม่ใช่แบบว่ารัฐบาลทำเองคนเดียวลุยเดี่ยวไปเลยไม่ใช่แบบนั้น แต่จะจับมือกับเอกชนครับทำงานร่วมกันเหมือนทำโปรเจกต์กลุ่มใหญ่ๆ ในโรงเรียนอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ ให้เอกชนมาช่วยด้วย
ใช่ครับ โดยมีกระทรวง DE หรือกระทรวง Digital Economics and Society เป็นแม่งานหลักคอยประสานงาน
อืม อืม ฟังดูดีนะคะ ให้คนเก่งๆ มาช่วยกัน น่าจะไปได้เร็วขึ้น แล้วเรื่องที่ 3 ล่ะคะ
เรื่องที่ 3 อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือการตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือ Center of Excellence ที่เรียกสั้นๆว่า COE นะครับ
ค่ะ COE
เบื้องต้นเนี่ยอนุมัติมาเลย 9 แห่งทั่วประเทศ
โห 9 แห่ง เยอะมาก มีด้านไหนบ้างคะเนี่ย
ครับ ก็จะเน้น AI ในสาขาสำคัญสำคัญต่างกันไปนะครับ มีด้านการศึกษา อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ การเกษตร การท่องเที่ยว สุขภาพและสุขภาวะ
อือหือ
แล้วก็มีด้านการผลิต โมเดลภาษาขนาดใหญ่ภาษาไทย หรือไทย LLM การประมวลผล AI ภาครัฐ หรือ Government AI Computing Center และสุดท้ายคือศูนย์สอบเทียบทดสอบมาตรฐาน AI ครับ
ครบเลยนะคะเนี่ย
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ คือเขายังรับหลักการว่าอาจจะตั้งเพิ่มอีกหนึ่งแห่งด้วย
อ้าวเหรอคะ ด้านไหนคะ
ด้านความมั่นคงและความปลอดภัย หรือ Safety and Security นะครับ
โห ครอบคลุมแทบทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย ดูจริงจังมาก แล้วเรื่องสุดท้ายล่ะคะ เรื่องที่ 4
เรื่องสุดท้ายก็คือการเร่งทำแผนย่อยหรือ roadmap ครับ คือบอร์ดมอบหมายเลยนะ ให้ทุกศูนย์ COE ทั้ง 9 แห่ง แล้วก็บวกอีกหนึ่งที่อาจจะเพิ่มเนี่ย ต้องไปทำแผนย่อยรายสาขาของตัวเอง มาให้เสร็จภายในกันยายน 2568 นี้เลย
โห กันยานี้แล้วเหรอคะ เร็วมาก
ใช่ครับ เร่งเครื่องสุดๆ เพื่อให้ทุกอย่างมันพร้อมเดินหน้าได้ในปีงบประมาณหน้าเลย
อือหือเร่งกันน่าดูเลยนะคะ แต่พอนึกถึงศูนย์เยอะขนาดนี้ ก็นึกถึงเรื่องคนเลยค่ะ คนที่จะมาทำงานเนี่ย จากแผนเดิมที่ว่า 30,000 คน ตอนนี้เป้าหมายมันเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ใช่เลยครับ เยอะมาก ๆ ถ้าจำกันได้ตอนประชุมครั้งแรกเมื่อต้นปี 68 นะครับ ตอนนั้นก็ปรับเป้าขึ้นมาทีหนึ่งแล้วนะ เป็นผลิตบุคลากร AI 100,000 คนภายใน 3 ปี
ใช่ๆ ตอนนั้นก็ว่าเยอะแล้วนะ
ครับ แต่เหมือนว่าเป้าล่าสุดเนี่ย จะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกหลายเท่าเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น AI Professional พวกผู้เชี่ยวชาญ กับ AI Developer พวกนักพัฒนา ตั้งเป้ากันเป็นหลักแสนคนเลยทีเดียวครับ
หลักแสน
ครับ ส่วนถ้ารวมกลุ่ม AI User หรือผู้ใช้งานทั่วไปด้วยนะ อาจจะพุ่งไปถึงหลักหลายล้านคนเลย
โห เป้าหมายนี้ทะเยอทะยานสุดๆ ไปเลยค่ะ แต่มันก็มีเสียงสะท้อนเรื่องความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างที่ TDRI หรือสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เขาก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทาง TDRI เขาก็มองว่ามันมีความท้าทายอยู่หลายจุดเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความถี่ในการประชุมของบอร์ด AI แห่งชาติเนี่ยแหละ
ค่ะ ยังไงคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีกว่าๆเพิ่งจะประชุมกันไปแค่ 2 ครั้งเอง ซึ่งมันอาจจะดูช้าไปนิดนึง เมื่อเทียบกับความเร็วของเทคโนโลยี AI ที่มันไปเร็วมากๆนะครับ
อืม อันนี้น่าคิดตามค่ะ แล้วเรื่องเป้าหมายคนเป็นแสนเป็นล้านคนล่ะคะ TDRI เขาว่าไว้บ้าง
นั่นก็เป็นอีกประเด็นครับ คือเป้าหมายบุคลากรที่สูงมากๆ เนี่ย มันสอดคล้องกับศักยภาพการผลิตบัณฑิต หรือการฝึกอบรมจริง ๆ ของเราตอนนี้หรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงว่าเราจะสร้างคนได้ทันตามเป้าไหม
ประมาณนั้นครับ เพราะข้อมูลจริง ๆ เนี่ยจำนวนคนที่จบด้าน AI โดยตรง หรือคนที่ผ่านการอบรมหลักสูตรสำคัญๆ มันก็ยังห่างจากเป้าหลักแสนอยู่พอสมควร แล้วก็มีข้อมูลจากพวกประกาศรับสมัครงานจริง ๆ ด้วยนะครับ ที่ชี้ว่าตำแหน่งงานที่ต้องการทักษะ AI แบบลึกๆ เฉพาะทางจริง ๆ ก็ยังไม่ได้มีจำนวนมากเท่ากับเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ
ก็เป็นความท้าทายที่ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะ แล้วทาง TDRI เขามีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ ว่าควรจะทำยังไงดี
มีครับ เขาก็เสนอว่าอย่างแรกเลย ควรจะกำหนดนิยามทักษะ AI ในแต่ละระดับให้มันชัดเจนไปเลย
ชัดเจนยังไงคะ
คือแบบว่าระดับนี้ต้องทำอะไรได้บ้าง ระดับต่อไปต้องรู้อะไร เพื่อให้การพัฒนาคนมันตรงจุดวัดผลได้จริง ๆ แล้วก็มีข้อเสนอที่สำคัญมากๆเลยคือ ควรจะวางยุทธศาสตร์โดยเริ่มจากโจทย์ของประเทศจริงๆ
โจทย์ของประเทศ
ใช่ครับ คือตั้งต้นว่าเราจะเอา AI มาช่วยแก้ปัญหาอะไรของประเทศ เช่นปัญหาความเหลื่อมล้ำ หรือจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมาย Net Zero ได้ยังไง ไม่ใช่แค่แบบว่าพัฒนาตามเทรนด์โลกไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับ
โห ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นปนลุ้นไปด้วยเลยนะคะ เหมือนเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่จริง ๆ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องศูนย์ AI ที่จะเกิดขึ้น
ใช่ครับ น่าติดตามมาก ๆ เลยว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย AI มันจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือภาพรวมของประเทศไทยเราไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
แต่คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจก็คือ การลงทุนครั้งใหญ่มหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศได้จริง ๆ อย่างที่เราหวังกันหรือเปล่า หรือสุดท้ายจะเป็นแค่การลงทุนตามกระแสเทคโนโลยีโลก อันนี้ก็คงต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปยาวๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้กันได้ใหม่พรุ่งนี้7โมงเช้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.